เบิ่งเบิ่งค่อยๆเบิ่งนะ โอ้ยเนาะ ท่าน
พอดีแล้วเกือบพอเถื่อนเจ็บเลยจังเลยทางนี้นี่เขาใส่กันเท่าเลยมึงอ่ะมันนี่
อืม อืมอืมอืม
เขาบอกไม่อยากให้ตัดกันเท่าวัน ใส่เมื่อย่างเลยเมื่อเลย
ดี ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะ
มาเ
พูดความจริงมาใช้ดีๆ
เจ็ดโมง
ชุดที่รักเจ้าสารภาพแล้ว
ไป
อย่า อย่า นี่นะเราซื้อแนวกินชุกมาไว้ให้เด้อ
เลยขอบใจขอบใจขอบใจน้องไอ้
โดย
น้องไอ้
ไปซื้อยาเด้อแสนหนึ่งเด้อ
เด้อเด้อเด้อขอบใจเด้อเด้อ
ซื้อยาให้ลูกในของเจ้าน้ำเน่เด้อแสน
เด้อเด้อเด้อ เด้อ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเปิดภาพมา บัดนี้เฮาก็อยู่เฮือนไอ้น้อยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านอาลิงเมืองท่าแตงแขวงเซกองเนาะ ทางบ่เตียงเองก็พี่น้องเอ้ยได้มาเฮ็ดเฮือนให้ ทางพี่น้องลาวใต้นี่ อ่าเป็นเฮือนไอ้น้อยนี่หลังแรกเลย พี่น้องเอ้ยพี่น้องก็สิจำได้ดีแต่ก่อนนำบ่เตียงมาหาเพิ่น เป็นอีกครอบครัวที่ทุกข์ยากโอ้ยก็ถือว่าลำบากลำบนหลายอย่างหลายแนว เฮือนซานกับผุพังที่สุดกว่าหมู่เลยนะในหมู่บ้านนี่ สำหรับครอบครัวไอ้น้อยพี่น้องเอ้ยทาง อ่าพ่อบ้านเพิ่นก็ยืนยันว่าจนอีหลีรอว่าซั่น แล้วบ่เตียงก็เลย อ่าเริ่มต้นเฮ็ดให้อ้ายเพิ่นบัดนี้เนาะก็ อ่าหลายคู่หลายคนก็ช่วยกัน ก็จนแล้วจนทั่ว พี่น้องเอ้ย อ่าก็เป็นผาไม่แอ้มไม่กระจะธรรมดา เนาะเพราะว่างบเฮาก็มีบ่หลาย อ่าแต่ก็พออยู่ดีกว่าเก่าหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็เลยสิมาถ่ายอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าครอบครัวเราเป็นจังใด อ่าอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่หรือว่าจังใดผ่านมาประมาณ สองสาม เดือนแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้อัปเดต ครอบครัวเฮือนซานแล้วเลยเนาะ หลังที่สองก็เป็นเฮือนน้องเดิมเฮือนน้องเดิมก็สิคักแน่ น้องเดิมก็เป็นเด็กน้อยกำพร้าพ่อกำพร้าแม่พ่อแม่ตายปะเบิด อืมอยู่กับน้องสองคน พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า อ่า น้องเพิ่นก็ เป็นคนฮู้ผู้ดีแต่ว่าก็ อ่า บ่มีหยังเฮือนหลังน้อยๆกี้ก็ได้มาเฮ็ดให้เพิ่นก็จนแล้วจนทั่วก็สิคักแน่เพราะว่า อ่างบเฮือนเพิ่นหลายแน่พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ นี่จะเป็นไม้เซลล่าฝาแอ้ม อ่าแล้วก็สังกะสี แต่เฮือนเบา น้อยนี่ก็เฮือนน้อยๆเฮานี่ก็ อ่าเป็นผาไม้กระตาดแต่ก็ดีกว่าเก่าหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม สบายดีบักละ อืมใช่พ่อเจ้าไปใส่ เออ เฮ็ดจังเด้พี่น้องในบ้านนี่ ใส่ ไอ้น้อยไอ้น้อยโอ้อยู่พี่ เฮ็ดไปสั่งเด้นี่สบายดีไอ้น้อย
สบายดี
โอ้เฮ็ดได้สั่งอ่ะนะ
ลกหญ้ากากาแฟน้องลง
บ่
โดยโดย
โอ้กากาแฟ
โดยโดยโดย
โดยเอาไปปลูกเองบ่
โดยโดย
อืม
มาจะปลูกอยู่พ้นนัก
ขออนุญาตเด้อ อืมไปเอาไปปลูกอยู่ไส
อยู่ดินอายให้น้อยเดียวตัวอายบอกให้น้องอยู่หันอยู่ห้วยกระปูหัน แนวเฮวแนวนี้ดินตัวนั้นหัน มันมีดินสิปลูกก็เลยเอาตัวนี้ไปปลูกขากายังทันใหญ่นี่จักเป็นจักบ่
อื ม อืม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 
น้องเอ้ย
เอาไปปลูก
ขอยกา เด้อ
ปลูกลองเบิ่งสิ
สามสี่เดือนแล้วนี่ข่อยกาสี่เดือนแล้วนี่
อืม
แนวบ่มีเงินคือเขาอันเขาซื้อพุยแหล่งเนี่ยเขาก็ได้ปลูกไว้
อื
เขาซื้อแต่ตลาดพุยอันของน้องเออของอ้ายนี่บ่มีนี่ก็เลยใส่ขี้แบะเขาไปขอมาใส่
ม อืมอืมงามอยู่ขี้เบกอะ
โดยโดย
อืมก็งาม
สองเทื่ออะไรอ้ายใส่อันนั้นขี้แบะเล็งจากปลูกเลยนี่ครับยังบ่ทันใหญ่นี่บ่เป็นปลูกยันมันตาย
อืมแม่นอยู่ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
โดยโดย
ปลูกแล้วก็ตายเนาะ
โดยโดยโดย
มันน้อยโพดเบี้ยกาแฟพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อ่า
บ่มีเงินสิซื้ออันนั้นผุยแหล่งสร้างอันนะคือเขาอัน
อื
อายอันฮอต
ม
เจ็บประดงคือน้องวาวหนึ่งอัน ตั้งไปว่าเป็นผิดกินไม้ตัวนั้นอัน
เจ็บประดง
โดยโดย
เจ็บหัวเข่าบ่
โดยโดยเจ็บหัวเข่า
อืมเจ็บแต่หึงแหละ
ว่าบ่ถึก สองมือเขาอยู่เลยบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหันหญ้า ส่วนตัวตัวสิปลูกตัวนี้แล้วค่อยเสียหญ้าอันไอ้เสีย
เฮ็ดหยังบ่ได้เลยบ่
บ่ได้คัน คันเอาเสียหญ้าแนวนี้เดี๋ยวกลมเอาเสียหญ้าเจ็บตัวนี้น้ำมันจังเนี่ย
อืม อืม
ไข่บ่นี่คันว่าค่อยเพิ่นเด้อนี่ค่อยเฮ็ดหั่นไข่เลยสำนี้ใหญ่เดียวเขาน้อง
อื ม
อันอายนี่
อืมอืมอืม
น้อย
หัวเข่าใหญ่เลย
โดยโดย เป็นไข่
อืม อืมอืม
บ่นี่
ช่างเป็นเนาะ
ฉะนั้น โดยโดย
อืมพี่น้องเอ้ย
จนห้องจนไห้
เออ
บัดอันนั้นเจ็บมันฮ้อนเจ็บเลยฮ้อนเป็นนั่นนั่น
อืม
มันนี่
กินหยังผิดบ่จะจะเหตุที่มันจะเป็นมันเป็นจั่งใด ประดง
พิษ ค่อยกินนี่ไปพันก็บ่ได้กินสั่งปลาดุกพะปลาดุกขัน
อื
คะแนนปลาเน้นค่อยกินบ่บ่ได้พิษไอ้กิน
ม อืมอืมอืม ตะกี้มันเป็นใช่มันมันเป็นมันเป็นแบบใด
มันเป็นอันตะกี้เจ็บ ไข้เลยมันเป็นนักบ่จักค่อยคิดว่าถึกวานยาเข้านักบ่แม่นบัดสุดท้ายอันประดง
อืม อืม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 
บัดไปซื้อยานั่นนั่นนำ อันตลาดท่าน บัดเขากินตัวนั้นเศร้าเจ็บบ่แม่นนะเขาเฮ็ดบ่แม่นประดงบัดนี้
อืม ครั้งแรกยันว่าเขาเฮ็ดติ
โดยโดย
อืม
เลยได้อดบ่นี่กุ้งไอ้สั่งก็บ่ได้กินนะกระปูห้อย
อืม
อันนั้น ส้มผักกาดหั่น
อืมอืมอืม
เพิดเขาว่าอ่อนบอนทาแตง
ส้มนะพิษ
โดยโดย
อืมพวกของมักของดองนะพิษ
อายไปซื้อ โดยโดย
อืมปูหอยกุ้ง พิษหน่อไม้ก็พิษเด้อ
โดยโดยหันแหละอายชื่อบ่นี่ไอ้กินมื้อนั้นหัน
อื ม
ทุเม็ดนี่แล้วเมียค่อย แกงนะกังเว้นนั่นนี่แหละ
อืมอืมอืม
แกงก็ใส่อันนั้นเขาเขาเหนียวตัวเขาถือเขาสำนี้ใหญ่
อืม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 
เขาเอาหนึ่งแต่นี่เธอใส่หันบ่มีแนวกินแกงตอนนั้นมากินบ่นี่
โดย
พอได้บัดตอนแรงเขาย่างเมื่อแต่หันนี่แต่สวนนั้น พอดีแล้วเกือบพอเถื่อนนี่เจ็บเลยจังเลยทางนี้นี่เขาใส่กันเท่าเลยมึงอ่ะบ่นี่
อืม อืมอืมอืม
เขาบอกเมียเขาตัดกันเท่ากัน ใส่เมื่อย่างเลยเมื่อเลย
อืม
มาเซินมาหนึ่งวันนี้ก็มานี่คอยคอยอยู่นะไปบ่เป็นนะเจ็บ น้องเอ้ย
อืม
บ่นี่ ก็เลยอยู่
แต่ แต่เก้าก็เจ็บอยู่บ่หรือว่าบ่ได้เจ็บบ่เจ็บแต่หึงแล้ว
เจ็บคือกันเจ็บ เจ็บโดยโดยโดยสี่ห้าเทื่อเลยเจ็บเหล้าเบียร์ก็ไม่ได้กินอดแต่ดอนเลยสี่ห้าปีแล้ว
อืม
ตอนบ่าวไอ้กินอยู่ดอกเหล้าเบียร์บัดเอาลูกเอาเมียเนี่ยบ่เซา
สาเหตุที่มันเป็นทำอิฐน่ะมันเป็นหยังจักอยู่บ่
โหเจ็บอยู่นี่ทำเอ็ดอยู่นี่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 บ่แม่นขอโทษเด้อน้องเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่เจ็บไข้อยู่นี่บัดนี้
อื ม โดยโดย อืม
ก็ขึ้นเขาซุบเกิบเนี่ยแนวเกิบปอดอยู่
อืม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 
อันตอนเฮือนเก่าเด้อน้องเอ้ยจะเห็นน่ะ กะล่างอันบ่แม่นอยู่กะล่างตั้งกันไดก็อยู่หันเฮือนเฮานอนก็อยู่หันแล้วเฮาก็ปลดปะอยู่ที่ดินนั่น
อืมอืม อืม
แล้วกลางคืนว่าจะขึ้นก็เปื้อนอีกฝนตก
อืม
แนวหัวมืดตอนนั้นหันหญ้าหันไฟบัดของมึง บ่เป็นสิปาเกิบไปอยู่นี่แหล้วขณะขึ้นก็นอนคือเก่ากับเกิบก็คือ
อืม
เกิบเฮาอัน เลยปะบัดตอนเช้าคือตื่นตื่น ลุกไปสุกเกิบตอนนั้นสุบเกิบเฮานี่แหละบัดย่างว่าสิไปเฮ็ดเวียกนี่บ่ได้บ่ได้เจ็บทางนี้เนี่ยเอ้ยก็ขึ้นไว้สั่งว่า
อืม
ปามาเนี่ยไข้เจ็บเลยบัดนี้ ไปเบิ่งยามบ่แม่นบ่แม่นเขาเฮ็ดเขาว่า ยามอยู่นอกคันหาไปเบิ่ง
อืม
พวกน้องเขาไปเบิ่งบัดนี้ แล้วหันไปซื้อยา กินยาเท่านั้นแค่ไหนแค่ไหนหนึ่งนี่แค่นี้คือตอนแรงแค่ไหนบัดนี้ไข้ก็จะยอบเลยมั้ยไข้โตตีนอายนี่แหละ บัดนี้
อืม
บ่แม่นมันโหและประดงแล้ว พวกแพทย์ว่าประดง
อืมอืมอืมประดงหรือว่าโรคเก้าน่ะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้น
โดยโดย
อืมอย่ากินพิษเนี่ยมันก็ขึ้นเนาะ
โดยโดย
อืมอืม แล้วก็ เจ็บมาเลยบัดนี้ติ
โดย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 
อืมเจ้าอายุจักปีกันนะ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
เลยเลย
โอ้ยมันก็บ่ได้ปานใดซั่นเนาะ
เลย
บ่เตียงก็สามสิบเอ็ดได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็เจ็บเนาะ
เลยเลยเลย
อืม
น้องสามสิบเอ็ดเนาะ
แม่น
บ่ทันจะบ่ทันอายนะ
อืม
หากประมาณซื่อๆเด้สามสิบห้าแล้วเขายินพ่อเขาว่าบางเทื่อเขาอายนี่สามสิบเจ็ดปีเลยสำนั่นแหละเพิ่นว่า
อืม
ตอนนั้นหากเขาประมาณสามสิบห้านะบ่มีเพิ่นนั่น
อืมอืมอืม
พ่อเขานั่งหันนั้น
อืมประมาณเอาซื่อ
โดยโดยหัก
อื ม
แนวด้นเพิ่นว่าเขาเด้ลูกกอกสำพ่อเขาเขาก็เฒ่าหัน
อืมอืมอืม
เขาได้ลูกกอกหัน
เจ้าลูกกกบ่
โดยโดยโดย
อืม ก็เกือบเกือบจะสี่สิบแล้วแหละประมาณเนาะ
โดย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 
อืมยังจำผิดพี่น้องเอ้ย ครอบครัวได้เป็นจั่งใดลูกเต้าก็อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เบิดทุกคนลูกเมีย
ว่าเจ็บ
อืมเจ็บจังได
ฮันไอ้นางอันนี้ก็เป็นอันนั้นไอ้นั่นตัวเป็นพยาธิผิวหนังกับหมอผู้หนึ่งนั่น
อื ม
ฮันแหละบ่มีเงินสิซื้อ
อืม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 
ยายุกน้อย หมอผู้อายเพิ่นโตนอนอยู่หันหัน
อืมใส่ส่งนู้นล่ะใส่ส่งใส่ส่ง
ใส่ซ่องก็อยู่ ใส่ใส่เนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่
สู้ สู้ส่งเอาสู้
อืม
เนี่ย
พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ อืม
พอดีเขาถามเขาว่าพอเอ้ยใส่ไผ่เฮาเฮาบ่คือบ่ไตบ่มีเงินนะลูกเอ้ยเขาว่าสิไตในใดได้
อืม
เขาอันมีเฮาบ่มีหมดเด้น้อง
อืม
หมดตอนนั้นเจ็บมันครบนะ
ถามหาพื้นหาไพ่บ่
โดยโดย ไผ่ไตนี่
ต่อน้ำหมู่แล้วไปถ่ายเฮ็ดจั่งใดโอ
เออหัก้
ย
หมู่ก็บ่ให้เนี่ยเขาว่ายานมันสดอันนี้อันนั้นเขาว่า ระเบิดเนี่ยตอนนั้นก็นี่
อืม
แนวไผ่เนี่ยเฮาต่อลายเขาว่า ไผ่มันสด
โดย
ตอนนั้นเขาบ่ให้
เฮ้ยเนาะ
โดยโดย
อ่าใช้อันลาน้อยมาเบิ่งดูหาใช้จะเป็นหยังลูก นี่ผักบัวบ่ผักบัวยังคือใหญ่แท้นี่
ผักบัวเขาธรรมศาสตร์หันดังเลยเนี่ยก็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 ยังไม่หานัดมอนัดก็ผู้หนึ่งเด็ก
มาเบิ่งดูหา สบายดีครับ
ว่าว่าไปว่าหัน
น้องอะน้องจะมาดูน้องจะมาดู
เดี๋ยวว่าเลยเนี่ย ดังเลยเนี่ย
อืมมาพี่ลูกมาพี่มาพี่
ว่าจะเอาว่าว่าว่าเสียพระว่าเนี่ย
อืมสบายดีลูกสบาย
สบายดีเนี่ยตาสบายดี
มันจะเป็นผิวหนังไปสิเบิ่งเบิ่งค่อยๆเบิ่งนะ โอ้ยเนาะ ท่านได้เคยซื้อยาซื้อหยังมาทาบ่
เธอนึ่งน้องชายน้องสื่อครับ ยา
เช้าอยู่บ่ล่ะ
เศร้า มันอยากเศร้าเลยนะจากนั้นอีกมันเป็นอีกแนวยาวถาหมดเลย
อืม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  บ่ได้ไปอาบน้ำหยัง
มีมี
น้ำหนองบ่ น้ำห้วยบ่
บ่บ่บ่ไม่ได้จะน้ำตัวนี้หรือเพิ่นอาบ แม่เพิ่นให้อาบ
อยากไปไปชวนไปให้ไปนำบ่
บ่บ่ได้ไปเพิ่นอยู่เฮือนกับพวกอ้ายเพิ่นนั่น
อื ม
หั่น มันแต่ได้อยู่แข่งกับอยู่ มือมันนั่น
อืมจะไปอาบน้ำมันนั่นมันเป็นผิวหนังแนะนำก็ฉีดยาขยงขยะ
อยู่ในแข่ง
อืม พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ อืม
กลางคืนเพิ่นเก้าเลยเด้
มันคันบ่
เก้าเก้าบ่นี่แนวคันเด้
อื
หายบ่ได้บ่จักสิเฮ็ดแนวใดยาทาก็หมดแล้วบัดนี้
ม อืมอืม จื้ออยู่บ่หลอดมัน
จื้อคันไอ้ไอ้ไปซื้อจื้อคันมีเงินนัก บ่มีเงิน
อืมอืมอืม ได้สิเอา
บัลปลาเดียวบัล
เงินให้ไปซื้อให้เพิ่นก็บ่
โดยโดย ตอนแรกเลยออกไปซื้อ ก็ไปซื้อให้อายเนี่ยอันนั้นนี่ก็นี่เลยไข่นี่นี่
อืม
มันจ้องใส่ตัวนี้นี่คันเฮาย่างซื้อนี่ ฮอตมานี่ตัวนี้เจ็บมานี่
อืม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 
แนวนี้
เป็นเส้นเป็นเอ็น
โดยโดยโดย
กระดง อืม เป็น ป้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ปลูกหลายเติบจักร้อยจักต้นอันนี้
สามสี่สิบตอน
ฮะ
สามสิบตอนนะเดี๋ยว
กาแฟนะ
บ่เออ
กาแฟ
มึงเด้อสามร้อยทอง
สามร้อยโท
โดยโดยโดย
อืมกาแฟอีสัง
กาแฟกังเตีย เนาะ
ฮะ
กะกาแฟกังเตียเขาเอิ้น
กังเตี้ย
โดยโดย
เป็นไดเด้กาแฟกังเตี้ย
ซ้ำนี่สูงซ้ำหัวเห่า
อืมกาแฟตัวน้อยกาแฟกลางหั่นเนาะ
โดยโดยโดย
อืม โลเท่าไรเขาขายอยู่พี่
โลโลห้าสิบ
แห้งบ่ทางแห้งบ่
บ่ตัวเด็บตัวเด็บเนาะตัวเด็บ
ดิบบ่
โดยโดยนี่
โอ้
โลนึงอันนั้นไอเสือแสนนึงพอดีโลห้าสิบอันเงินกับ อันนั้นมาอันนี้สั่ง มาปลาติดอายนี่แหละเพิ่นให้เงินครับว่า
อื
เงินเงินบ่มีจะให้กับเบี้ยอันกากเพเขาจะได้
ม
เขาจะกาเพิ่นให้กับเพบัดนี้
เป็นในมันบ่เอาในมันบ่มากะนี่
เป็นใน โดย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 เป็นเป็นในมากา
อืม
สีเดือนนั่นนี่ยังยังบ่ทันใหญ่นี่จักแนวใด แนวคือไออันไอว่าแหละของเขามันมีพุ่นเขาแหล่งเขาได้ปลูกไว้
อืม
ของเฮาอันมันจะใส่นี่นี่แหละพุ่นธรรมชาตินี่
อืม
สำนี้ได้ไหว
อืมอืม
ตัวยาว บ่หลาย ตัวใหญ่นะ ลายตัวมันขี้ลายอัน
พุ่นธรรมชาติก็ใหญ่อยู่คำว่ามันเอ่อ
โดยโดย
อ่าได้ นั่นนี่พี่น้องเอ้ยมันได้รับคุณรับปุ๋ย อ่าดีๆก็ใหญ่อยู่ อืม ใหญ่แต่บ่ประมาณซำใดเจ้าสิเอาไปปลูก
หมดตัวนี้แหละน้องคันมันมันนั้น มันเป็นนั่น
ซำนั้นบ่ ปลูกได้บ่ซั่น
ว่าสำนี้สำนี้เอ่อเป็นอยู่สำนี้
อืม
สำนี้สูง
ใหญ่กว่าหันอีกเนาะ
โดยโดยคันเอาคุบขุดคุมนี่สี่สิบก็มันท่วมตัวนี้น้อง
อืม
ตายคนได้ยินเขาว่า ให้มันออกแน่จากสำนี้นี่ออกแต่คุมพัดเฮาบ่ขุดลึกคุมอีกบัด อันนั้นก็ดินก็มันท่มบัดเวลาฝนตก
อืมอืม
คือเก่า
เรียบร้อยอีก
โดยโดย เนี่ยคงเข้าอันคุมเขาขุดเนี่ย กว้างสี่สิบเนี่ยนี่เนี่ยยาวลึกนี่สี่สิบ
อื
สี่สิบคูณสี่สิบ
ม
ตอนนึงเขาปลูกนั่นนั้น
เพื่อจะไปขุดอีกมันง่ายๆเนาะ
โดยโดย
อืมนี่สิทันได้บ่ซะเพื่อจักเดือนสิใหญ่
จักใหญ่เดือนแปดเดือนเก้าจักบ่น้องบ่จัก
อืม
ยาม
วิทย์ยามผลปลูกมันก็ตายแล้ว
ตายเวียดยามผลเนี่ย
อืม
คัน เดือนเจ็ดเดือนแปดเขาได้ปลูกให้นะ
อืม
ยังผล
ชมมันได้ปลูกแล้วตอนนี้เนาะ
โดยโดย
อืมเบี้ยกาแฟแบบนี้แหละช้ำนี่บ่หรือน้อยกว่านี้อีก ก็กาแฟแบบใหญ่นะ อันนี้ ช้ำบ่ทางหลังเจ้านะ
เออสำเน่เลยสูงสูงสุดสำเน่แหละสำเน่ สูงสำเน่แหละตัวนี้นี่
อืม นี่ต้นมันใหญ่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
กาแฟไผใช่ตัวนี้
ก็เพื่อเฮือนหลังตัวนั้นเฮือนของเขา
อื ม อืม
เฮือนตัวนั้นอันนั้นเฮือนเขานี่แหละแดนในดินดินเขา นี่แหละสำหัวเนี่ยตัวนั้นตัวนี้ไปผลของเขาตัวนี้ของอ้าย
อืมอืม
ดินน้อยเดียวนี่
อืม
ฮอดนี่นี่ ซ้ำ อันนั้นเวทหัวเวทผู้นี้นั่นไอเดิมมัน
อืมอืมอืม
ดินดินอ้ายแล้วนี่
อืม อืม ไปจะขึ้นทั้งเฮือนทั้งซ่าน
โดยโดย
เพียงจักหน่อย
จะไป
คิดฮอดอีกแล้ว คิดฮอดน้องเดิมอีกแล้วบ่ ว้า
เต็มเลยกองก็มันมีสามละ
อย่าไร
เป็นแรง
อย่าไร
ลักนะไม่ได้บอกเลย
บ่ได้บอกกะยา สบายดี
ส่งเปียกโอ้
เออบ่เจ็บ
ตอนเช้าฝนตกเนี่ยก็เลยใส่ศพมัน
อืมบ่เป็นหยัง กลับจักโมงเมื่อคืน
Hari mu yor ba?
เฮ็ด
เจ็ดโมง
อื
Tok so ao sao đèn.
ม
เจ็ดโมง เจ็ด
เฮาเฮาเฮาเมื่อแต่แปดโมง
Bonมัน
ว้า
เจ็ดโมง
โอ้ มาตัวผู้ใหญ่มันบาป
Ayo kok tok kok pegan.
พูดความจริงให้ดีๆ
Ba là chú coi tok cái tok.
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะ
เจ็ด
พูดความจริงมาใช้ดีๆ
เจ็ดโมง
ฉุดที่รักเจ้าสารภาพแล้ว
ไป
อย่า อย่า
จากโมงเอา
บ่นะนี่ไอ้ที่ถามนี่มันสิตรงกันเด้อบ่นี่
เออ
เออ
เจ็ดโมง
บ่บ่แม่น บ่แม่น
แม่นบ่เจ็ดโมง
อะไร
อะไรก็ยากแล้วแต่มันบ่ตรงบ่แม่นแล้วเจ็ดโมงนี่บ่แม่นแน่นอน
บอกเลยดูว่าก็ไม่ได้
บ่เดินทางกลับเจ็ดโมงแม่น
อืม
ตัวดับ
เจ็ดโมงเช้า
บ่เจ็ดโมงกลางคืน
เออ
ช่องไม่เตย
ตอนตอนไอเสร็จมาพอดีน้องหอดผ่านแล้ว
ผู้
ได้ตอบ
เออ ไปคุยกันไป
อยู่ต้มกัน
ไปคุยไปคุยไปคุย ว่าย่าอะไรว่าบ่ตรงกันเลยย่าอะไร ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาดินน้ำเบา ให้น้อยก่อนขั้นใดเป็นก็สามขั้นคักนี่ โอ้ยน้อยเอ้ย อืม เพื่อนซานลานเป็น ว่าใส่ลูกเมียไปใช้ อืมยะ
อยู่ลุ่ม
ยะละบ่เป็นหยัง
เด้อเด้อ
อืมกินแล้วบ่ข้าวน้ำ กินกับช้างมื้อนี่
กินแจ่วอันนั้นไอ้สัง แจ่วอันนั้นกับปลากระป๋องพวก
อ
น้องอันนั้นื
ม
อีสังค่อยลืมเลยน้องเจ็ดให้อัน
โดยโดยโดย นี่แล้วซื้อแนวกินชุกมาไว้ให้เด้อ
เลยขอบใจขอบใจขอบใจน้องไอ้
โดย
น้องไอ้ขอบใจ
เออ
ได้ของกินนะผลผลน้องซื้อให้
เพื่อนก็กว้างเนาะเพิ่นเนาะ
เด้อเด้อ
อ่าบ่ได้หัวติฝนตก
เพราะว่าทางพวกไอ้ตอกเล็กตะปูไปถึก
นั่น
<laughs> หาดอยู่หาดบ่อนหนึ่งอยู่ นี่บ่อนหนึ่งเพราะว่า
แล้วแต่แล้วเจ้าของเฮ็ดเอง
โดยโดยโดย
อ่าเอาอุดเอา
ว่าสิตาปานนั้นหักบ่มีเงินสิซื้อไอ้สังเขาลืมเลยนะซื้อไอ้สัง
อืม
อืมก้าวก้าวอันนั้นนะตัวเขาขายอยู่ตลาดท่าน
อืม กาวมุดจังซี่เนาะ
โดยโดย
อืม
ให้ตาบตัวนั้นทางถึงหักยังบ่ทันมีเงินสิซื้อ สบายกวงเดี๋ยวนี้มันคือเฮือนเก่าบ่เพิ่นอยู่เป็นนอนเนอะหมดคืนหมดมือ บัดพ้นเนี่ยแนวนั้นแหละเปียกนี่อยู่แนวนั้น แห้งบอนบ่นี่แห้งแล้ว
อืม
คือหมู่บัดนี้ห้องให้กลางคืนเอ้าบัดนี้เขาว่าอดแนวใดก็ หญ้าสตัดก็บ่มีบัดนี้ตอนนั้นเนี่ย
อื ม อยู่สบายแล้วบัดนี้เนาะ
แล้วหมดเขาทางเขาจูด โดยโดย
อืม
เขาทางอันอันนั้นไอ้สังหญ้าคาอาหารตัวมุงเฮือนไอ้สังอัน
อืม
หมดเขาปลูกปัด ดินเขามันมีเห็นดินเฮาบ่มีก็มันบ่เป็นอีกหญ้าตอนนั้นนั่นแล้วดินเฮาตัวน้อยๆมัน
อืมอืมอืม โดย
ไอ้วายหันว่าสิปลูกตอนนั้นอัน
โดย
บ่มีหญ้าบ่ได้บัดของเขาอันเขาจูดสองมาเขาไว้คันเขาให้ให้เฮาซื้ออีก
อืมอืม
เต็มคันรถตอกๆนี่
อืม
ล้านห้าเขาขายบ่มีเงินนะคือไอ้เกิดนี่ก็เลยอด
อื ม อืม
เช้าบัดนี้ปะก่อนเกิด
อดเอาก่อน
เด้อเด้อ
อืม
นอนนั่นนะ บัดนี้
ก็เลยอยู่ไปก่อนเนาะ
โดยโดย
อืม
พอดีฮอดพวกน้องนี่พวกน้องชายอันนั้นหันเจ็ดหัน
อืม อืม
พวกอ้ายเขาแบบจ้าง
อืม
ยังแต่พวกพวกนี้นะพวกนี้นี่
อืม
พอดีแบบจ้างเก็บกับไพเวียด
อืม
เมื่อละแสนปลายเท่าใดผู้หนึ่งนี่หัน พอได้ซื้อกินข้าวซื้อเกลือเป็นนัว
อืมอืม
บัดนี้เอาซื้อ
อืม
บัดนี้ มันจ้างรถเขาอีกรถบ้านเฮาเนี่ยรถของเขามีรถใดเนี่ย ผู้หนึ่งสามสิบพันเขาเก็บไปมานะไปกลับเนี่ย คันเฮาบ่บ่จ้างก็เฮายางบ่ได้อีกบริษัทพูนทางกงตูนพูนไก่
อืม
มันจำเป็นในจ้างเรือเรือเรือจ้างรถจึงเอามาซื้อ
ไปเก็บอยู่กรุงตูนพู
ได้ได้
อืมบ้านน้องมีกไปเด้อ
ได้ได้ได้
อืมกรุงตูนปากช่องพุ่น
ได้ได้ได้อันแหละยันแหละ
อื
เก็บ
ม
ของบริษัทลาวบริษัทเวียดนี่ไปแถวหันนี่
อืมอืม
จึงได้กินข้าวได้ซื้อเก็บนัว
อืม
ซื้ออันนั้น
ฉันมันแล้วแล้วเนาะ
ได้ได้
พี่น้องเอ้ยบ่เตียงมาเจอแล้วตะกี้ก็โอ้ยลูกก็
ได้ได้
อ่านอนตากฝนอยู่
ได้ได้อันสถุยืนยองนำกันเขาตลอดชีวิตเขาทำงานพวกน้องนุ่งนี่แหละ กับพวกอันนั้นอายเอื้อยทางนั้นภาคลาวภาคไทยผู้ช่วยอายนี่แหละยืนยองนำกันตลอดชีวิตก็อยากได้เนี่ยให้ร่ำให้รวยก็เกิด จึงเขาได้เฮือนชานสำนีเนี่ย
พอได้อยู่ได้เช่าเนาะ
ได้ได้ได้
อืม ก็ใครก็ตะกี้อยู่พี่น้องตะกี้ก็บ้าโต อืมแล้วก็นักนายดีเรา
ได้
อืม ไปสามีแต่พอเตียงก็สิคอตัวก่อนบัดนี้
ได้ได้ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะสิเอาเงินไว้ให้ ไปซื้อยาเด้อแสนหนึงเด้อ
ได้ขอบใจได้
ซื้อยาให้ลูกในของเจ้านั่นนี่เด้อแสนกีบ
ได้ได้ได้ขอบใจ
เอาไว้
ซื้อยาแล้วตอนแรง
อืม
ซื้อยาให้อายเลยบนนี้เพิ่นเลย
พอได้กิน จะได้มีแห้งสู่ต่อ
ได้ได้ได้
โอ้
พอจะได้ไปเฮ็ดเวียกอีกคันว่าดีแล้วตัวนี้เขาได้ไปเสียหยาคันบ่เนี่ยหยางาหยาที่ เต็มขี้ดินเขาไปให้ฝนตกเดี๋ยวนี้นี่ สองคนสามคนกับลูกคันว่าลูกกอกคัน เขาเสียหยาเพิ่นก็เป็นพีอีกอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เป็นพีนะ
เมียนะ
บ่ลูกคนมาทงหันผู้กอกหันไอ้มอนี่ผู้ขุดของน้ำอัน
อืมอืม
เอาเอ้ย
เป็นผีอีก
ได้ได้ สำเนีสำเนีใหญ่เนี่ย
เจ็บนะ
เจ็บ
เคยเป็น
ได้ได้ได้
มี
เพิ่นก็อยู่สองมือเนาะเขาก็อยู่
มีแต่ในโฮมเนาะ
ได้ได้
ไปฉันเอาไปเวียกต่อกันเด้อ
ได้ได้ขอบใจ
ดีมีแห้งเด้อไอ้น้อยเด้อ
ขอบใจได้ได้ได้ขอบใจ
โอ้ยอ่า
ให้ เนี่ยละย่อง
โดยโดย อ่าดีแล้วได้เฮือนได้ซ่านดีแล้วก็ดีใจน้ำเฮากันเลย
ได้ได้ ได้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 
อืมไปพี่น้องเอ้ย
ใจ
บ่าวเตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อน ทางไอ้น้อยก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่บ่าวเตียง มาซอยแล้วก็มาเฮ็ดเฮือนซานให้เป็นครอบครัวทำอิฐอยู่ลาวใต้เฮาพี่น้องเอ้ยแต่นั้นก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆทางผู้ใหญ่ใจบุญที่ซอย ทางครอบครัวไอ้น้อยนะบัดจุกุทุกคนขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอยู่สุได้ความไข้อยู่สุมีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แบนมือมาขอให้ได้แก้มนิโสดโทษให้ใหญ่มาพาน มันให้ใหญ่มาเบียดและกิเลสจังไรใหญ่มีมาใกล้ บ่ว่าเสียธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปเด้อสาธุสาธุ ไปสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคน สบายดีพี่น้องเอ้ยไป บ๊ายบาย